สบ,บายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุขสุคนเด้อพี่นอ้องตอนนี้ก็มาพบกับพี่ใหม่นะพี่น้องมือเนี่ยก็เป็นมือที่สองแล้วเหมือนที่สองที่เท่าจากครูบาลดไทยมาทยดินอยู่ในส่วนเนาะพี่น้องมือเนี่ยก็เลยก็เลยมาสื้อของกินเนาะพี่น้องมาสื้อของกินให้คููบาลดไทยเนาะพี่น้องมาสื้อก้อยกับต้มเนาะพี่น้องแต่ว่าต้มบะมี่เนาะต้มเบิ้ก่อนพี่น้อง ยังเรือแต่ก่อยเนาะสืไปให้ข้าเจ้ากินเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบสองมงครึ่งแล้วพี่น้องสิบสองมงกว่าๆคลายดีแห้งเลยพี่น้องข้องกินคลายดีแห้งจนเบิดก่อนตอนนี้ก็มาซื้ออยู่บันโคกเนาะพี่น้องยู่หานเม,มลัดคือเก่า<ม>หา่านประจําที่พี่ไม้เคยมาซื้อของกินเนาะพี่น้อง แต่ว่าตมเบิดแล้วยังเหลือแต่ก้อยเดี๋ยวเ่อทาเอาก้อยไปให้ผู้บาวรถไทยเขาจะกินเนาะพี่น้องม,ม,มือนนิกะฮอทได้พี่น้องฮอนเ <c oughs> ขาย้อนว่าเดือนนี้เดือนท่านวาเนาะพี่น้องเดือนท่านวาปกติแต่ปีอากาศมันเย็นแน่ได้พี่น้องช่วงอากาศเย็นในเดือนท่านวะแต่เดี๋ยวน,นี้ฮะอากาศแบบฮอนหอทพี่น้องเด็ดเด็ดฮอนนันดี้ พี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยข้าถาเอาก้อยนาองถาให้ไม่รัดเราเห็ดแล้ว,วกะสีเอาไปให้ผู้บาวเขาจะกินนาะเขาจะเขาจะโบหูหานซื่อเห็นแลพี่น้องผู้บาวรถไทยเขาบบหูว่าเขาสิปสื่ออยู่ไชนะพี่ใหม่ก็เลยบอกขาจาวาให้มาสื้อยุหานนี่นอกแต่ว่าเข้าจะโบจักทางันนะขาาจะโบจักหานพี่ใหม่ก็เลยอันนี้มาสื่อให้เข้าจน้องพี่น้องมาสื่อให้ผู้บาลรถไทยแต่ว่าเป็นเงินของของผู้บาวรถไทยนาะพี่น้องที่เขาาจะาให้มาสื่อให้ แล้วแล้วพี่น้องหนันเม่ลัดเนะาะหันประจำคนมาเรื่อยๆพี่น้องมังยานี่มีคนขี่รถมาถามหาของกินแต่ว่าเบิดแล้วมังยานี่เมลัดเราบอกว่ามี่เที่เคยบังคิปมาก,กินเนาะพี่น้อง f c มาจากเอแบบเรามากแต่ใช่ก็แต่ เรามาจากเมืองนอกแต่ว่าเราเคยเบังคลิปเราก็มาถามหาพี่น้องเราก็กมากินอยู่นี่เด้อพี่นอ้องโอ้ยดีใจเาขาจะเห็นในคลิปเขาจะก็ตามมาเนะเ<อ>าะเขาจะเคยเห็นเ<อ>า่าไทยคีบนี่เอาเาหนังแท่งคีบเอาหนังอาขอบใจเด้อ <laughs> เขาสั่ง4ีซิบเนาะแต่ว่าเมรัดเราเอานำแขะสามสิบพันกีบพี่น้องสามสิบพันกับประมาณห้าสิบบาทราคาแบบพอกินพี่น้องบริไดแพงซื้อมาแล้วพี่น้องซื้อมาและอูบ่าวอยูคุณเนาะมือนี้เขาจะมาสามคนพี่น้องสามคนมาแต่อาสีแบบบริไดไทยคลีปคณะยานเขาจเข่เคิร์นเนาะพี่น้องเข้ากับเกรงใจเพื่อนแน่นะเกรงใจคนอันนี้ขับรถ เอ้ครัวรถไทยนับเนาะพี่น้องกับบอดดายกาไทยได้พี่น้องกับสิทธไทยห้เบิ้งนิดๆหน่อยๆเนาะตอนกินเผาอาจีวบอดดายถ่ายแล้วพี่น้องป่ะเดี๋ยวไปแต่งข้าวให้ข้าจอกินก่อนเด้อพี่น้องพี่น้องตอนนี้ก็เป็นตอนแรกๆเนาะหลังจากที่ซื้อข้าวกินมาให้ผู้บ่าวรถไทยกินแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็ลงไปเห็ดเบียกเนาะแล้วก็ตอนแรกๆพี่น้องเข้ามาถ่ายคลิป ตอนแดดอ่อนๆเนาะพี่น้องหลังจากที่ทลายกองดินซุ่มหนีออกไปเบิร์ดแดแต่บ้านพี่ไม่หัาเลื่องนับบ้ายอยู่ในหนีจากกองเนาะพี่น้องแต่กระหูว่าไรกองเติบเนาะพี่น้องตอนนี้่ะพี่ไม่ปวดแขวแห้งแห้งพี่น้องหลังจากที่ไปหาหมอมาเนาะหมอกระท้อนแขวดัดห้เนาะพี่น้องรู้สึกปวดปวดแห้งแห้ง เนาะสะอาดตาเนาะตาตาสวยเนาะอยู่สวนปีใหม่นี่แปลงบสิ้นสุดนะแปลงแล้วแปลงอีกเนาะพี่น้องแปลงหลักไล่มืออันนี้ก็เป็นอันนี้มาให้รีวิวอันนี้เด้อซะพี่น้องรีวิวอันนี้เป็นน้ำบาดาลเนาะพี่น้องน้ำบาดาลที่ห้าจ่อไปบาง ได้เดือนก่อนเนาะพี่น้องนะตอนนี้น้ำก็ยังแห้งอยู่ด้วยพี่น้องนะ้าก็ยังออกปกติอยู่นะพี่น้องน้าบาดาลตะกี้ท่างคางท่างคางน้าบาดานากกทำม,มันสิมีกองดินกองยังมันนี้เขาจอกกระเทียมพื้นที่มันจะเดิมแปนแน่แล้วพี่น้องแปนเนื้อยางไปเหมือนเรื่องนะปะ สอดถนนเลยตะกี้มันมันหกนะพี่น้องมันโงมันค่าปลาไม้แต่ก็มันก็ค่ากองดินมันแนมแบบว่าสอดถนนเนาะพี่น้องแต่นี้มันจะสอดถนนเลย นนะะก็เป็นน้องซาน้องพี่น้องพัะนันก็เป็นน้องซาแต่ว่าพัดจะคุดซามาเป็นมายัางแบบบาเบาท่าน,นไหนถ่ายคลิปรีวิวน้องซาแบบเต็มเต็มที่จักเสื่อเนาะพี่น้องเบาเดาท่านไหนรีวิวแบบละเอียดจักเสื่อพัดจะเห็นน้องซามาเนาะไม่แม่นรถเขาจะฆ่าหมาาดเฉพารถคูวาวค่ะล่ม รถข้าวาาวัจากทร์สบายดีรถข้าวคุณสาวใส่เสื้อว่าวหันมาเจอฉันแบบแบบนึกแฟนเนด้อพี่น้องสงสัยรถติดติด,ตดลม่ม ีเป็นมือที่สองเนาะมือนี้เป็นมือที่สองพีเป็นเห็ดเบียกเนาะพี่น้องตบาบมือบ้านนี่เป็นเห็ดเครื่องมือเนาะพี่น้องเห็ดบ่บเต็มมือแต่ว่ามือนี้เป็นเห็ดมาแต่เศ้า

ล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะพี่น้องตอนแรกซึ่งมื้อนี้ผู้ว่ารถไทยข้องเข้าน้องพี่น้องคองเข้าอีกแล้วเขาจะสีนออยู่นี่เนาะพี่น้องเขาจะสีนอนอยู่สวนพี่ใหม่แดดเพราะว่าเขาจะกินนาสีเผาให้มันแล้วและพี่น้องเพิ่งนนาสีเผาให้มันแล้วเพิ่นก็เลยสีนอนเพิ่นก็เลยโอยบกเที่ยวเมื่อเนาะเมื่อนี้เขาก็เลยสีมาหนึ่งเขาให้ผู้ว่ารถไทยกินเนาะพี่น้องหนึ่งเขาเขาจะกินแรกเดี๋ยวเสือต่อ เขาเขาจะกอามาเองพี่น้องเขาจะเอาเขามาเองเขาจะชอบน,นั่งเฉยกอย่างนี้นะี่กเนาะ นึ่งเขาให้เพื่อนก้อนพี่น้องให้ผู้ว่าก้อนท่านก็คิได้เดินทางครับเมื่อบัตรตั๋งป้ากติ้ยื้อเงินกับบุคอ,อยใดยหนึ่งบันไดนะผู้ว่าคนหนึ่งเนาะนึ่งให้ผู้ว่าคิดเพระาะว่าปกติบกค่อยในหนึ่งเขาเพราะว่าอ,อีแม่เล่าหนึ่งนะพอเขาออกมาหน้าในกันเนาะกระถางโบได้ไปไซด์กันหนึ่งเนาะขับเลือดพันมุมี่เบียรกันหนึ่งเขา วไป่ได้เข้าไปนั่งไปนี่ไปถ่ายคลิปถ่ายยังกับโมคอยใยนี้ทำไมล่างนี้เน,นี่ยเขาเขาล่างทั้งหวัวทั้งยังบืนเสาเขาสินสนหนึ่งเองอยู่บริเนองบืนเสนาเนาะไป่นองเดี๋ยวไปค่ะ Cứ xin cho mọi là hạng sắc kỳ mọi người không có gì nha mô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  băng mô nó mô nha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  Nhìn nha mô nha ใช่ห<อ>่าเหักยานเต่มันใหม่หวัวดแล้นเนาะข้อหนึ่งจะสิเนาะาดข้ากับบชุกใหุ้ใแห้งบ่ได้เดจะิมสิสไม่พี่น,อนอ้องเดียวข้าสิปักนาบอกจากคนะุยเนาะแต่กรสิเอาคุยไปตั้งไปคุณสิปเปิดน้าาให้ผู้เบาเลิศไทยอา <laughs> ถุงเทอันนีเนาะตัผู้เบา បត់ទៅបកពីក្រោយ ตอนนี้กะตาเบนตกผู้แล้วพี่น้องรู้สึกแบบปวดแขวแห้งปวดปวดแบบปวดแห้งอนี้พี่น้องไปท้อนแขวดัดมาหมอท้อนไหยแบบยังปวดเนาะแบบบ่ได้กินยาฮะนะจะนนาไข่พี่น้องรือว่านาแบบนาบนาบเท่ากันมันปวดแห้ง ตอนนี้รถผู้บ่าวก็ติดลมเนาะพี่น้องรถผู้บ่าวติดลมเข้าจาหาา่ห้าเกลียวคืนได้แต่ว่าบนแหใจว่าเข้าจาสนนนน่สินอน,อนอนนึ่งโบนในนอนสรุปแล้วนอนนึ่งโบนในนอนนี่นอนบ่บางทีก็อาจชิได้นอนก็ได้เนาะพี่น้องบางทีก็บโ,โ,โบนในนอนเพราะว่ารถติดลมแล้วก็บโแนแหใจว่าสิเอาต่อจนอนังได้เนาะพี่น้องเข้าจ่เลยบนแหใจว่าสิได้นอนนี่ดื้อโบนในนอนเนาะ อยู่แต่ละมือมาสวนยามได้จนแบบตะเวนต๊ะผู้พี่น้องอยู่ใกล้ผู้มือได้ก็จนแบบตะเวนต๊กเนาะอะ่ะพี่น้องสิได้จบคลิปไปเพียงสามีเด้อถ้าถึกใจคิมนี้ก็กอย่าลืมก็ได้เด้อพี่น้องปวดแถวแห้งจนจนเบาเสิบวเสียงสิบวออกเลยเนาะถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดได้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าบุพี่นี่บายบาย